แนวดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของผู้รับงานไปทำที่บ้าน ประเภทงานของใช้อื่นๆ การจัดเก็บและการขนย้ายวัสดุสิ่งของ จัดเก็บอุปกรณ์ในการทำงานให้เป็นระเบียบและเหมาะสม ควรจัดให้มีชั้นวางสิ่งของที่มีหลายชั้น หรือกล่องจัดเก็บสิ่งของไว้ใกล้สถานที่ทำงาน ควรจัดให้มีภาชนะหรือหีบห่อบรรจุภัณฑ์ มีที่จับหรือหูหิ้วที่ดี การออกแบบสถานีงานจุดทำงาน ปรับระดับความสูงของการทำงานให้เหมาะสม โดยให้อยู่ในระดับข้อศอกหรือต่ำกว่าเล็กน้อย วางเครื่องมือ อุปกรณ์และวัสดุที่ใช้บ่อย ให้อยู่ในระยะที่สามารถหยิบจับง่ายและสะดวก สภาพแวดล้อมในการทำงาน มีแสงสว่างเพียงพอและเหมาะต่อการทำงาน ควรเปิดประตู หน้าต่าง และช่องเปิดต่างๆ เพื่อเพิ่มการระบายอากาศตามธรรมชาติ สวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลที่ได้มาตรฐาน สวัสดิการในการทำงานและการจัดระบบงาน ควรจัดให้มีน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัยอย่างเพียงพอในสถานที่ทำงาน ควรจัดให้มีมุมพักผ่อนและมุมรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ควรจัดเวชภัณฑ์และยาที่จำเป็นเพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นในจำนวนที่เพียงพอ งานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อลดภาวะโลกร้อน Reduce ลดหรือประหยัดการใช้น้ำ ไฟฟ้า และวัสดุเพื่อลดภาวะโลกร้อน